สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่อง YouTube นะคะ Fashion School Online by Ajarn Aon นะคะสำหรับในคลิปนี้ก็มาพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกันนะคะกับอาจารย์อ้อนหลายๆคนก็อาจจะดูคอนเทนต์ตามคอนเทนต์แล้วก็ยังไม่เคยรู้จักเลยว่าเอ๊ะใครกันนะเป็นคนทำช่องนี้นะคะก็เดี๋ยวเราวันนี้มาได้มาคุยกันค่ะ หลักๆนะคะเนื้อหาในช่องของ Fashion School Online by Ajarn Aon เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการ สร้างแพทเทิร์น การตัดเย็บการออกแบบแฟชั่นนะคะแล้วก็การทำธุรกิจแฟชั่นค่ะซึ่งคอนเทนต์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมาจากประสบการณ์ที่เราได้ทำงานทางด้านนี้นะคะปีนี้เข้าปีที่ยี่สิบเจ็ดละที่ทำงานด้านนี้มาก็หลายๆคนนะคะที่ได้เข้ามาเรียนที่ตามดูคลิปที่อาจารย์โพสต์ไว้เนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาทักษะทางด้านการทำแพทเทิร์นแล้วก็การตัดเย็บได้แน่นอนเพราะว่าใส่ความรู้เข้าไปให้เยอะมากๆจริงๆแล้วแรงบันดาลใจในการทำช่องคือก็มาจากที่ตัวเราเองเนี่ยก็อยากทำออนไลน์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ทำคอนเทนต์มาหลายรูปแบบมากๆเลยทำเพจทำวิดีโอคอนเทนต์หลากหลาย ก็ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการสอนภาษานะคะแบบแนะนำคนสมัครแอร์อะไรเงี้ยเพราะเราก็เคยเป็นแอร์มาก่อนหรือว่าจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับ digital branding เกี่ยวกับการทำวิดีโอคอนเทนต์แบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราสนใจมากๆแล้วเราก็รักในการทำวิดีโอคอนเทนต์มากๆเลย คือก็เคยทำมาแล้วแต่ทีนี้ ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ตัวตนจริงๆของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆนะคะแล้วพอมันมีโควิดเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มปรับจากที่เรามีหน้าร้านเนี่ยเราก็ปรับขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมาอยู่บนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ว่าเออนะ เราแบบทำคอนเทนต์มาหลายแนวอะแต่มีอีกหนึ่งแนวที่เรายังไม่เคยทำเลยซึ่งเป็นแนวที่เราถนัดที่สุดก็คือเกี่ยวกับผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย ก็เลยทำคอนเทนต์แนวนี้ขึ้นมาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องสอนหนังสือเอ่อกับนักศึกษาที่มหาลัยด้วยนะคะซึ่งพอมันมีโควิดเนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันทุกอย่างมันจะต้องเป็นออนไลน์หมดเลยการเรียนการสอนเราก็ต้องอยู่บนออนไลน์ก็เลยถือโอกาสว่าไหนๆก็จะต้องทำคอนเทนต์ที่จะสอนนักศึกษาแล้วด้วยเนี่ยก็แบ่งปันเป็นให้เห็นเป็นสาธารณะด้วยเลยเผื่อที่คนอื่นๆที่เขาสนใจอ่ะเขาก็จะได้เข้ามาเรียนแล้วก็เข้ามาพัฒนาทักษะให้มันเป็นอาชีพหรือว่ามันอาจจะเป็นงานอดิเรกที่เขาจะสามารถทำได้อย่างมีความสุขแบบนี้ค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจเป็น passion ที่ทำช่อง YouTube Fashion School Online by Ajarn Aon ขึ้นมายังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube Fashion School Online by Ajarn Aon นะคะสำหรับคนที่ ไม่อยากจะพลาดสาระดีๆแล้วก็ไม่อยากจะพลาดทุกๆการอัปเดตนะคะสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะแอด ไลน์ Official Account กับอาจารย์อ้อนได้เลยค่ะ